เปิดภาพล่าสุดเบลล่าในชุดออกงานอีเวนต์ เรียกได้ว่าชีวิตเธอตอนนี้จะแฮปปี้มากๆสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์เบลล่าราณี ที่เธอนั้นผันตัวเองมาเป็นสาวโสดบอกเลยว่าทั้งงานละคร ภาพยนตร์ และงานอีเวนต์มีเข้ามาไม่ขาดเลย เรียกได้ว่าสวยรวยปังสุดๆ และหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอคนนี้จะเห็นว่าสาวเบลล่าจะมีภาพสวยๆมาโพสต์ให้แฟนคลับได้กดไลค์กันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดวันที่ผ่านมาเบลล่าได้ไปออกงานอีเวนท์ที่ห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแฟนคลับมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก ซึ่งในคลิปที่ระหว่างเบลล่านั้นกำลังเดินทาง อยู่ๆก็มีแฟนคลับตะโกนชมขึ้นมาว่าพี่เบลสวยมากเลย ซึ่งเบลล่าเธอก็ได้ยินและยิ้มแบบเขินๆ แต่คลิปนี้ก็ดูสวยจริงๆ ซึ่งจะสวยขนาดไหนนั้น เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ